แน่นอนแล้วครับแดดล่มลมตกบรรยากาศของความสนุกสนานก็เกิดขึ้นแล้วครับคุณบางย้อย
ครับ เริ่ม มีจับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง <laughs> มีข่าวบริการนิดหนึ่ง
มีข่าวอะไรบ้างครับคุณบางย้อยครับ
นะครับ เช่นเดิมเหมือนเคยครับประชาสัมพันธ์ไปครั้งหนึ่งแล้วหลวงหนุ่ยถือ
ช่วยถือบ้าง ครับ
เรามีโปสการ์ดนะครับ ขายพร้อมกับสแตมป์นะครับ
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับกปปส.นะฮะ ราคาชุดละ150 บาทนะครับ
ครับ
เป็นโปสการ์ดนะฮะและก็มีสติกเกอร์ด้วยนะครับมีสติกเกอร์พร้อมนกหวีดนะครับนกหวีดก็ยังมีนะฮะติดต่อได้เลย ติดต่อได้เลยที่เต็นท์บริการของเรานะครับอยู่ข้างๆบางคนสงสัยว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับอยู่ข้างๆใกล้ๆนี่แหละครับ
ก็แน่นอนแล้วครับเป็นของที่ระลึกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมกันที่นี่นะครับ
นะฮะ ครับ ของที่ระลึกอันทรงคุณค่า
ครับ
ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ <laughs> ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีฮะไม่มี
หลังจากรอบนี้หลังจากช่วงนี้ไม่มีอีกแล้ว
ก็แสดงว่าหมดแล้วหมดเลย
ครับ ประกาศข่าวบริการอีกนิดหนึ่งหลวงนุ้ยนะฮะ
เชิญครับ
เมื่อตอนเช้านะครับเมื่อตอนเช้า
ครับ
มีพี่สำเนียง งามพานิชกุลนะครับ
ครับ
พบ เด็กผู้หญิงอายุประมาณ 7-8 ขวบหลวงนุ้ย
ครับ
นอนหลับอยู่ที่ข้างเวทีของเรานี่แหละนะฮะนอนหลับอยู่ที่ข้างเวที
โอ้โห
และได้นำส่งไปอยู่ที่ขณะนี้นะครับอยู่ที่เต็นท์พยาบาล
อ๋อครับ
ไปอยู่ที่เต็นท์พยาบาลทราบข่าวว่ายังไม่มีผู้ปกครองมารับเลย นะและตอนนี้น้องก็ยังหลับอยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่พอทราบแนวทางหรือเป็นญาติของใครที่สูญหายอยู่นะครับเด็กผู้หญิงนะครับนุ่งกระโปรงสีฟ้านุ่งกระโปรงสีฟ้านะครับอายุประมาณ 7-8 ขวบนะครับประมาณนั้นนะฮะนอนอยู่ข้างเวทีตอนนี้ทีมงานนำส่งตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับอยู่ที่เต็นท์พยาบาล
ครับ ตอนนี้พ่อแม่ก็คงจะตามมาหาแล้วครับคุณบางย้อย
ครับถ้าตามหาดีสิครับ <laughs> กลัวจะเอามาทิ้ง
ครับ
<laughs>
แหมลืมได้ยังไงลืมลูกนะครับ
ผมไม่มีลูกอยู่พอดีหลวงนุ้ย <laughs> เดี๋ยว ไปรับอุปการะเสียเลย
ข่าวต่อไปครับ
ฮะ ข่าวต่อไปก็เรายังยืนยันนะครับว่ายังรับบริจาคน้ำอยู่
ครับ
<laughs> ตอนนี้เรายังรับบริจาคน้ำอยู่ติดต่อได้เลยนะครับที่จุดบริการรับบริจาคนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทีมงานบนเวทีของเราจะเห็นหน้าตาล่อหล่อนะครับ ถ้าวงอยู่บนเวทีอย่างนี้ น่าจะไม่ใช่วงสตริงแน่นอน <laughs> ชัดเจนครับเหมาะกับเวทีของเรานะครับอยู่คู่กับเวทีอยู่คู่กับกปปส.ของเรามายาวนานพอสมควรนะครับหลายคนติดตามวงนี้
ครับ ประชาสัมพันธ์เป็นข้างหลังด้วยคุณบางย้อย
ทำไมครับ
ว่าตอนนี้ แดดร่มแล้ว ร่มเงามีแล้วนะครับก็ถ้าเกิดมีจังหวะเวลาที่ว่างพอก็ยินดีนะครับเชิญเลยที่กับที่หน้าเวทีครับ
ครับ อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วครับเพลิดเพลินสนุกสนานกับ Arsomband ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เล
เช็คเช็ค
เล test เล
โล
Check check one two check เช็ค one two check คอมพิวเตอร์
ยังไม่ได้ยินเสียงกีตาร์เลย
คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
โล โล
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อพ้นประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบ นช้าช้า แต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยืนให้มวลชน ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อพ้นประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าช้า แต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยืนให้มวลชน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยืนให้มวลชน